อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นนะครับ เราให้ดูสภาพผิวหนังของน้อง น้องจะมีผื่นแดงนะครับ จุดบริเวณคอ รอบคอ แล้วก็ข้างๆ ลำตัวนะครับ หลายจุดเลย หลังจากที่โกนขนออกแล้วนะครับ เราก็จะใช้เป็นแชมพูสมุนไพรสูตรร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ในการดูแลสภาพผิวหนังและขน ปรับสภาพผิวหนังและขน ลดเห็บหมัดไรนะครับ ลดผื่นแดงผื่นคันให้กับน้องหมาน้องแมวนะ ช่วยทำให้น้องสบายตัวมากขึ้น สบายผิวมากขึ้นนะครับ ไม่งั้นน้องจะเป็นผื่นแบบนี้ตลอดนะ อาบน้ำสัปดาห์ละครั้งด้วยแชมพูสมุนไพรจะช่วยลดผื่นแดงผื่นคันได้นะครับ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ติดต่อได้ที่ 0866404443 ครับ หรือว่าสนใจใช้บริการร้านอาบน้ำตัดขนสุนัขแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์เดียวกัน รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆ ด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร มข. ร้านจะอยู่โซนสัตว์เลี้ยงหรือว่าโซนร้านปลานะครับ หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อได้ครับ 0866404443 ครับ ขอบคุณครับ